สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube ที พี คนรักดี วันนี้ก็เช่นเคยจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงนะครับ วันนี้จะเป็นที่ดินเปล่า ด้านหน้าติดถนนสาธารณะ ส่วนด้านหลังติดคลองน้ำ อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ วิวเขาล้อม เป็นแปลงที่สวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่มีหญ้าขึ้นนะครับ หญ้าค่อนข้างยาว ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ แต่พื้นที่เป็นพื้นที่ราบเรียบเสมอกันทั้งหมดเลยนะครับ ที่ถ่ายมุมกว้างให้ท่านได้เห็นบรรยากาศ เห็นวิวเขาล้อมนะครับ พื้นที่ที่สวยงาม ที่ดินที่จะขายคือด้านฝั่งทางนี้ที่เป็นหญ้าขึ้นค่อนข้างสูงนะครับ หลักเขตแดนก็คือตรงเสาไฟฟ้าตรงนี้ สมัยก่อนที่ดินแปลงนี้เป็นผืนเดียวกันนะครับ ต่อมาได้แบ่งให้ลูกให้หลานเป็นสามแปลงสามโฉนดนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้ที่เป็นที่นานะครับ พื้นที่ยังไม่ถม เป็นวิวเขาที่ถ่ายให้ท่านได้เห็นนะครับว่าด้านหน้าของแปลงที่ดินแปลงสิบไร่นะครับ ด้านหน้ามองเห็นวิวภูเขาล้อมนะครับ ส่วนด้านหลังก็ติดคลองน้ำและมีวิวเขาที่สวยงามเช่นเดียวกันนะครับ เนื้อที่ตามโฉนดนะครับ สิบไร่พอดี เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง นสสี่จ ด้านหน้าแปลงที่ดินติดถนนสาธารณะนะครับ เป็นถนนลูกรัง ในอนาคตถนนเส้นนี้จะเป็นถนนลาดยางนะครับ หน้ากว้างติดถนนยาวตามถนนประมาณ เก้าสิบห้า เมตรนะครับ ส่วนด้านหน้าของแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือ ส่วนด้านหลังของแปลงที่ดินติดคลองน้ำเป็นคลองน้ำสาธารณะนะครับ คลองน้ำกว้างประมาณ หกถึงแปด เมตร ส่วนด้านข้างของแปลงที่ดิน ความยาวอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าเมตรนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ด้านข้างของแปลงที่ดินแปลงอื่นนะครับ เป็นแนวเขตแดนตรงแนวหญ้าด้านข้างของแปลงที่ดิน สมัยก่อนเป็นพื้นที่เดียวกันโฉนดเดียวกันนะครับ แต่พอมาตอนหลังได้แบ่งให้ลูกให้หลานเป็นสามโฉนดนะครับ คนละโฉนด พื้นที่ถมทั้งหมดนะครับ เสมอถนนเท่ากันทั้งหมดนะครับ ทั้งสามแปลงนะครับ พื้นที่ราบเรียบเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนที่มาถ่ายด้านข้างของแปลงที่ดิน เพราะว่าในแปลงที่ดินที่จะขายเป็นแปลงที่ดินที่ค่อนข้างที่จะมีหญ้าขึ้นเต็มนะครับ ไม่สามารถที่จะเข้าไปถ่ายทำได้นะครับ ให้ท่านได้เห็นแปลงที่ดินด้านข้างนะครับ ว่าที่ดินสวยถมเสมอกันแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะติดคลองน้ำสาธารณะนะครับ เป็นคลองน้ำขนาดใหญ่ ความกว้างของคลองน้ำประมาณ หกถึงแปด เมตรนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ แยกถนนลาดยางชนบทเข้ามาประมาณร้อยกว่าเมตร อยู่ใกล้แหล่งชุมชนหมู่บ้าน น้ำประปาไฟฟ้าครบนะครับ ส่วนไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงที่ดิน ยาวตามแปลงที่ดินไปเลยนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยงามมีครบ มีถนนหน้าแปลงที่ดิน ด้านหลังมีคลองน้ำ มีไฟฟ้า มีน้ำประปา อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ โอบล้อมด้วยขุนเขา มีวิวเขาที่สวยงาม ลายล้อมอยู่เลยนะครับ บรรยากาศดี อากาศดี ที่ดินอยู่ในที่โล่ง ลมพัดผ่านเย็นสบายนะครับ ถ้าหากท่านยืนหันหน้าเข้าหาที่ดินนะครับ ด้านซ้ายมือของท่านก็จะเป็นหลักเขตแดนตรงเสาไฟฟ้านะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ วิวเขาล้อม อากาศดี สถานที่ใกล้เคียง และใกล้แหล่งท่องเที่ยวอีกหลายๆแห่งนะครับ เช่น อยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ สถานีเพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์ป่า จังหวัดนครนายก สี่ กิโลเมตร อยู่ใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชล สิบแปด กิโลเมตร อยู่ใกล้วัดหลวงพ่อปากแดง แปด กิโลเมตร อยู่ใกล้ตลาดเมืองนครนายก สิบเอ็ด กิโลเมตร อยู่ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต แปดสิบห้า กิโลเมตร อยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร ถ้าหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร แยกถนนสี่เลน ถนนบายพาส เส้นสุพรรณิกา เข้ามาประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ส่วนถนนสาธารณะหน้าแปลงที่ดินนะครับ ความกว้างประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรนะครับ กว้างเลยทีเดียวรวมทั้งไหลทางด้วยนะครับ ตรงเสาไฟฟ้านี้คือหลักเขตแดนนะครับ ยาวไปถึงด้านหลังติดคลองน้ำนะครับ เป็นแนวตรงนี้ยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับ ลักษณะที่ดินสมัยก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นที่นา ตอนนี้ได้ปรับที่ดินให้สูงเสมอถนน ได้ถมที่ดินทั้งหมด ทั้งแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านสามารถมาสร้างบ้านทำรีสอร์ท สร้างสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะครับ ในการปรับพื้นที่ถมที่นาให้สูงเสมอถนนนะครับ ใช้งบประมาณค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ ท่านที่สนใจที่ดินวิวเขาล้อมแปลงนี้นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับแท้งน้ำของหมู่บ้านชุมชนนะครับ และถนนทางเข้าแปลงที่ดินนะครับ แยกจากถนนลาดยางเข้ามาเส้นนี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube ที พี คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ